ขอเปลี่ยนเป็นมา ถ่ายคลิป เอ๊ะ เป็นหยัง โอ้ งัว งัว <laughs> เจอวัว เจอวัวข้างๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ สวัสดีอีกรอบจ้า ตอนนี้สาวปีของเรานะคะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ขอให้พระผู้ประกำปกปักรักษานะคะแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนะคะ เดินทางทั้งขาไปขากลับนะคะ ตอนนี้เราเส้นประกำเสร็จแล้ว เราขึ้นรถมาออกมาถึงบ้านเบงแล้วนะคะ ตอนนี้ว่าจะไปเล่นน้ำมูลบ่ได้ไปเล่นจอยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำมูลนะคะบ่มีหม่องลงค่ะ เขาดูดไส้ เขาดูดไส้เขาหลอกทางไม่เบิดบ่มีหม่องลงเล่นน้ำเลยค่ะ หาหม่องลงเล่นน้ำบ่มีค่ะ เลยบ่ได้ลงเล่นจอย ว่าสิไปเที่ยวมูลคักๆเลยบ่ได้ไปนะคะ จำไว้จำไว้มาผู้เดียว ไม่มีเพื่อน แม่นั่งเป็นหมู่อยู่ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องหุ่นอ้อยมีเต็มอยู่ กินเลย นั่นนั่นเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนั่น นั่น ยกขาขึ้นเฮ็ดหยัง ฮะ ยกขาขึ้นเฮ็ดหยังพอเต็มแหงตะสิ่ง รถแหงตะเบรก จุกจุกอยู่รถเพิ่นน่ะ เบรกเร็วคักเบรกแห้งคัก เดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังออกจากบ้านเบงนะคะ จะมุ่งหน้าเข้าสู่ชุมพลบุรีนะคะ กินเอาหญ้านั่นตัว อันละอ้อยนั่นอ้อยกรอบกินเอา จังสั่นตัว แซ่บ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  เริ่มจะหิวนะคะ หาอ้อยกินแล้ว กินอ้อยไปน้ำทาง นิ่ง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 คนเก่งคนเก่ง อีหล่าคนเก่งของแม่แม่ นานๆจะได้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็กะว่าสิพาไปเล่นน้ำมูลค่ะค่ะคุณล่ะพี่น้องโอ้เบรกแม่งายเงือบอรุดเนาะ ว่าสิพาไปเล่นน้ำมูลค่ะค่ะล่ะค่ะบัดขี่ไปถึงมูลแล้วนะคะ บ่มีหม่องลง <laughs> มีแต่ทาแบบเขาดูดไส้นะคะลงบ่ได้ โอ้ยเนาะ ตอนนี้เราขึ้นถนนสี่เลนแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปชุมพลบุรีนะคะ เดี๋ยวเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเข้าถึงชุมพลแล้วนะคะตอนนี้ เดินทางมาถึงชุมพลบุรี ต่อไปก็จะป้ายต่อไปก็จะเป็นบ้านท่าเรือนะคะป้ายต่อไป บ้านท่าเรือนะแล้วก็บ้าน พิมานนะคะพิมานโพนเงินบ้านพ่อใหญ่เหมานะคะ ไปทีละป้ายทีละป้ายนะคะ ออกจากชุมพลก็จะเป็นท่าเรือ <laughs> มึงหนาดางเลย หูรถนะ ไปยางไปยางไปยางเบิ่งปากหน่อยเพิ่น จุโกจุโก โค้งตีโค้งจับดีๆเด้อจับดีๆเด้อรถโค้งละเด้อ จับดีๆนะจ๊ะ ต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะเน็ตมันสะดุดมัน แบบนั่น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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แบบว่ามันมัวมัวไหมค่ะบ่ตั้งมายืนมือ มาจุบแม่ <laughs> โอ้ลักบักขามเพิ่นเด้ลักบักขามเพิ่นเด้ ทางโอ้ยโจเบรกจึ๊กจึ๊กจึ๊กทางเส้นนี้นะคะทำทางนะคะเป็น กำลังว่างท่อน้ำนะคะ ทางมันก็จะซิกแซกซิกแซกหน่อยนะคะ ไลฟ์สดภาพมันอาจจะแตกๆเบอร์ๆนะคะ งั้นขอเปลี่ยนเป็นมา ถ่ายคลิป เอ๊ะ เป็นหยังโอ้งัวงัว <laughs> เจอวัวเจอวัวข้างๆนะคะ <laughs> จำไว้จำไว้นี่ละงัวงัว โอ้ยผุ่นวัวอยู่ด้านหลังวัวอยู่ข้างรถไง <laughs> ตอนนี้มาถึงบ้านตาดแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วตอนนี้นะคะ ใกล้สิฮอดสะพานข้ามแม่น้ำมูลแล้วค่ะใกล้จะถึงบ้านตากลางแล้ว เดี๋ยวก็ถึงบ้านตากลางแล้วเข้า เขตบ้านตาดเลยบ้านตาดมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะข้ามแม่น้ำมูล ป้ายต่อไปนะคะข้ามแม่น้ำมูลก็จะเป็นบ้านน้องบัว แล้วก็จะเข้าบ้านตากลางของเรานะคะ ขี่รถชมวิวสาวปี หญ้ามีเพิ่นบ่กินนะคะก็ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะ เอ้ยเอาขาลงเอาขาลง เด้ย่ำพอเบรกเนี่ยนะ เออ ข้ามสะพานแม่น้ำมูลแล้ว ปูนปูนนี่ล่ะอยากเล่นน้ำบ่ผุนแม่น้ำผุนแม่น้ำ น้ำบกบักคักไอ้เจ้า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 เบรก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 เออ เบรกอยู่ดีกระดาษเบรกที่ฟรีที่ฟรี ตีโค้งตีโค้ง เดี๋ยวก็เข้าบ้านหนองบัวนะคะ ไปข้างหน้าบ้านหนองบัวนะคะป้ายบ้านหนองบัวข้างหน้านะคะ โยโยโย แหม เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เข้าบ้านหนองบัวแล้วเบิ้งความสามารถพิเศษนั่นนั่น ลากโต๊ะมาเล่น หยุด ลงลงลงเออ เดี๋ยวโต๊ะมานั่งบ่ ลากโต๊ะเข้ามา เอาขาหลังเคลียร์เข้ามา เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกเดี๋ยวก็ได้ลงแล้ว ตอนนี้ก็เข้าบ้าน หนองบัวแล้วนะคะแล้วก็เข้าบ้านตากลางนะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะก็ถึงบ้านตากลางแล้วเดี๋ยวก็ได้ลงรถแล้วนะคะ <laughs> ก็เบรกก็เบรก เกาะแน่นๆนะน้องนะ รถพวกคุณนี่เบรกอยู่ดีขนาดเลย เพิ่นเสียโต๊ะมาไว้นั่งที่เนาะเพิ่นปวดขา <laughs> ลากโต๊ะเขามา จากข้างหลังลากเขามาข้างหน้าเลย ไอ้ตานั่งสิเดี๋ยวก็ได้ลงแล้ว เดี๋ยวก็ถึงที่หมายแล้วอีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวก็ได้หาแม่ต่ายแล้วไอ้ชอไอ้ชอ ถึงบ้านแล้ว ไอ้ทักทายแม่ตายเบิ้ง เออบอกแม่ตายหนูมาถึงแล้วจ้าหนูมาถึงแล้ว เอ้ย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวได้ลงเดี๋ยวได้ลง ถึงบ้านแล้วจ้า ให้ส่งเสียงกันเลย ให้ส่งเสียงส่งเสียง พูนเสียงลักกี้ เสียงลักกี้ดีใจแล้วเห็นพี่ปีมาแล้วลักกี้ดีใจแล้ว ดีใจหลายเห็นพี่ปีมาแล้ว เฮ้อน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อเปิดรถให้ โอ้ยเฮ้ยดีใจแห้งเห็นแม่มา ดีใจแห้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปหาพี่ปีแล้วแล้วแล้ว เอาไปหาพี่ปี เออ ไปนั่งรอเขา นั่งลงนั่งลง นั่งรอพี่ปีเดี๋ยวพ่อกำลังปล่อยอยู่โอ้ย งูละลาว่ากินฮอด รอรับพี่ปีรอรับพี่ปี นางงามยังไม่ลงจากรถนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าลองเบิงถ้ารอเบิงลีลาการลงของนางนะคะ ลงแบบนิ่มๆเพิ่นค้ำโต๊ะก่อนเด้ ค้ำทางลงก่อนเด้ ก่อนเพิ่นสิลง มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ก้อย ก้อยลูกก้อย ค่อย ค่อยค่อย โอ้ดูดูดูว้า โต๊ะหนาแคบนะ ไปอาบน้ำ มารอรับปี มารอรับพี ไปน้ำกัน ไปเร็ว สิไปไสนั่นสิขึ้นไปไส ไม่ต้องขึ้นดอกไป พาพี่ปีไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำอาบน้ำกินน้ำอาบน้ำ มาถึงบ้านนะคะร้องทักแม่ใหญ่เลย ไปกินน้ำก่อน อยู่ต้องรถเต็มอยู่บ่กิน ติดเงี้ยวเบิด โอ้โหเย็นสดชื่น
เอาเนี่ยพอไปเอาน้ำหมู จับไว้
ฮะ จะไปหาแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ตอนนี้สาวปีของเราก็มาถึงบ้านแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปหาแม่แล้ว โอ้ยอยู่จึกเลย
มา
เออ
มาอาบน้ำกันได้ไหม โอ้โห
โอ้สะดืด <laughs> ถึกน้ำ <laughs> ตกใจ มึงถูเอาอันนั้นถูไอ้ขางรถจนว่าดัง
อาบน้ำเย็นๆก่อน
อาบน้ำเย็นๆแล้วได้ผูกกินหญ้าแซ่บๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้ามาถึงบ้านแล้ว